ครับสวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับวันนี้รายการ Film Channel นำทีมมาถ่ายทำงานวัดสนุกสนานกันยิ่งใหญ่มากครับที่อำเภอหาดใหญ่โรงแรม นิวซีซั่นนะครับก็สนุกสนานกับพวกเรารักกันรักกันพสบจชตนะครับเชิญชมครับบันเทิงแน่นอน
มากันมากมายหลายรุ่นเลยค่ะ พร้อมหน้าพร้อมตากันนะคะ วันนี้พี่น้องของเราคะเราก็จะมาเริ่มนะคะ เป็นประเพณีร้องเพลงปีใหม่ค่ะ ร้องเพลงปีใหม่กันเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ เรามีกิจกรรมดีๆในวันนี้ค่ะคุณโจอี้เราเรียนเชิญคณะกรรมการและเดี๋ยวเราเชิญประธานชมรมนะคะ เพื่อที่จะกล่าวอวยพรและร้อง
สำหรับพี่แคปนี่ก็ต้องขอบคุณสำหรับการจัดงานกอล์ฟที่ผ่านมาพี่แคปพี่แคปนี่เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงสำหรับของเราเลยค่ะแบบทำในสองสามวันแป๊บเดียวงานเสร็จเลยค่ะเรียบร้อยไปทุกอย่างเลยค่ะ เอ่ออยากจะบอกว่าทุกๆงานทุกๆครั้งต้องขอบคุณพี่ๆไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหน ที่ช่วยเหลือมาตลอดนะคะไม่ว่าจะเป็น ที่ชัดเห็นชัดๆเลยนะคะ แต่ไม่ใช่รุ่นอื่นไม่ช่วยนะคะก็รุ่นรุ่นสิบค่ะที่สนับสนุนขอบคุณซอรุ่งรัตน์ขอบคุณพี่คงแล้วก็ประธานรุ่นอื่นๆด้วยคุณประธานทุกรุ่นนะคะแล้วก็เลขาทุกรุ่นที่ทำให้งานวันนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะแล้วก็ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่ทุกท่านนับถือจงดลบันดาลให้ทุกท่านมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงทำอะไรก็ให้รวยๆเฮงๆปังๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับคณะกรรมการทุกท่านนะคะ และปรบมือให้กับพวกเรานะคะ หมู่มวลพี่น้องพสบจชตและพสบทัพภาคสี่ทุกท่านด้วยค่ะ
อยุธยาเมืองเก่าของเราแต่ก่อน ใจอาวรณ์มาเล่าสู่กันฟัง อยุธยาแต่ก่อนนี้ยัง น้องเผ่าไทย เดียว ใจเราโศกเศร้า สู้กับศึกลุกลาน ชาวไทยทุกคนหัวใจร้าวรานสู้กับศึกเผาพลานแต่การวอกวาย ชาวไทยทุกคนดูแล้วเศร้าใจ สมัครสมานรวมใจกันสามัคคี คงจะไม่มีใครกล้าราวีชาติไทย
เยี่ยมมากครับทุกท่าน สามารถร่วมกิจกรรมอยู่กับเราได้เลยขอตบมือตัวเองด้วย อ้าว เป็นเมืองเก่า เยี่ยมมากเยี่ยมมาก ตอนนี้แมวมองเราดูอยู่ว่าจะมอบรางวัลให้ใคร เอาแมวมองดูครับโต๊ะไหนที่รำสวยด้วย อ้าวอ้าวเต้นหน่อย ว่ามีอะไรที่พอจะทำให้พี่สุจินะฮะ
ลุงปีสี่ปีเลยต้องขึ้น status นะไม่มีอะไรมากอยากชวนมาเข้าวัดทำบุญตามนัดนะพรุ่งนี้วันพระ ลูกเดียชักช้าไม่ได้แล้วว่าเด็กแว้นเด็กแนว เล่นโซเชียลทั้งวันเด็กก็ลา
เอามาเเชียร์หน้าเวทีได้เลยครับ มาช่วยกันเชียร์หน่อยหน้าเวทีแล้ว มีรางวัลด้วยเย้ โอ้ยไม่สนแล้วเรื่องการแสดงไม่สนแล้วนะ โอเค นักแสดงเราจะมีกำลังใจถ้าทุกท่านออกมาช่วยกันเชียร์หน่อยแล้วแล้ว มาเร็วครับมาเร็วครับมาช่วยกันหน้าเวทีเลย เอาเร็วเร็วช่วยกันหน่อยเร็ว เอาเต้น เร็วไปเร็ว ไม่งั้นนักแสดงเราไม่ลงนะครับไม่มีใครมาเต้นคู่กับเรา เยี่ยม เชิญครับโอเครางวัลมารางวัลรางวัล เย้ ของโรงเรียนอย่าลืมมากลับนะครับ รางวัลมาเรื่อยๆครับเชิญครับแล้ว เย้ เอาเดี๋ยวถ่ายภาพบนเวทีก่อนครับนักแสดงครับถ่ายภาพร่วมกันบนเวทีก่อนครับ
จับมือไว้
โอเคอย่าเพิ่งลงนิดนึง
แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไป ทำอะไรได้ดังฝันไป ถ้าเราร่วมใจ จุดหมาย